เหตุตรงไหนมีแล้วก็ดูตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีการแปรยติเนี่ย จะแปรยติโอ้จันนี่ขอบคุณนะคะจันนี่ นะ ค่ะ ก็เวลาเท่าไหร่ดีคะท่าน ท่านเลขา เช้าเลยนะ 9:30นะ
รับทราบ แล้วก็ระเบียบวาระที่2รับรองบันทึกการประชุมซึ่งที่ประชุมมีมติรับรองบันทึกการประชุม2ครั้ง
นะครับ โดยเอาให้เหตุผลว่าทางบัวขาวเนี่ยนะครับ ได้
ป่ะคะ นะคะ ก็เราก็เกิดความสงสัยว่า
เราถึงวันนี้เราก็ถึงบอกว่าให้บัวขาวเข้ามาคุยครับก็ยังไม่เคยเข้ามานะครับ นะยังไม่
พรบกีฬามวยนะคะ ว่ามันมีข้อบัญญัติอย่างนี้ และทุกคนจะต้องเคารพกฎหมาย
เราหักทางฝ่ายจ่ายเขาจ่ายผสมภาษีอะไรไปก็รับมา18ที่ตัวเลขสมมุตินะครับ18เนี่ยแบ่งคนละ9ทันที หรือว่า18เนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายก่อนแล้วถึงแบ่งกัน ผมก็เลยแจ้งที่ฝรั่งเศส ถูกไหมครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็ใช้ใบเนี่ยไปแจ้งที่อื่นด้วย ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ วัตถุประสงค์หลักคือไปแจ้งที่ฝรั่งเศสถูกไหมครับไปชกที่ฝรั่งเศสไม่ได้ ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ แต่ในระหว่างทางเนี่ยก็ได้ใช้เอกสารไปเนี่ยไปเป็นประโยชน์ นะครับ
ไปกับทางฝ่ายจัดการอบรมครั้งนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าชื่อของพัทยาเปี่ยมคุ้มไม่มีสิทธิ์ที่จะไปได้รับการอบรมครั้งนี้ ทั้งที่ผมอบรมมาจากประเทศเวียดนามในเลเวล 1 มาแล้ว และผมเห็น
เข้าใจนะว่าเราก็ต้องหาทางที่มันจะต้องเติบโตไปอ่ะถูกไหมคะทำทีมชาติมาจนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันก็ เดี๋ยวศึกษาเดี๋ยวเจนก็มาแล้วเดี๋ยวนะรับรองว่าต้องทำให้ชัดเจนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รับใช้ชาติมา10 กว่าปีนะ
อ่าฮะ
ท่านประธาน
ค่ะ